เรื่องต่อมาจะเป็นในส่วนของ Warframe Announcement นะครับ หรือว่าการประกาศเอ่ออย่างเป็นทางการจากทีมงานนะฮะว่าจะมีอะไรถูกนำเข้ามาในช่วงไหนบ้างนะครับ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับผม อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้ก็ยินดีด้วยกับผู้เล่นชาว mobile ทั้งหลายนะก็คือ Warframe เวอร์ชันมือถือจะถูกนำเข้ามาให้เล่นกันแล้วในปีเอ่อสองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีหน้านะครับ เย้ แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เอ่อจำกัดเฉพาะ เอ่อ มือถือ iPhone เท่านั้นนะฮะ <coughs> ไม่สามารถเล่นใน Android ได้นะ ก็คือ ใครที่มี iPhone นะฮะ แล้วก็มี iPad นะฮะ เวอร์ชันไม่แน่ใจมันจะมีบอกอยู่ว่าเวอร์ชันไหนที่สามารถเล่นได้ แต่ว่า X เอ็กซ์ อาร์ ของลุงเล่นได้อยู่นะ ส่วน iPad ไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวอร์ชันไหน แต่ว่าเฉพาะ iOS เท่านั้นที่สามารถโหลด Warframe มาเล่น เพราะฉะนั้นผู้เล่น Android นะก็เสียใจด้วยนะฮะ คุณจะไม่สามารถเล่น Warframe ได้ผ่านมือถือนะ จนกว่า ดี อี เขาจะทำการไปลงผ่าน Android ไว้ให้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเหตุผลเพราะอะไร แต่ว่าณตอนนี้ได้แค่ iOS นะ ซึ่ง ลุงใช้ iPhone อยู่ก็รอดตัวไปนะฮะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ ดี Warframe ที่จะเล่นใน มือถือเนี่ย มันสามารถใช้ ไอ ดี คอมได้ไหม หรือว่าต้องไปเล่นใหม่ แล้วก็สามารถ cross platform เล่นกับผู้เล่นที่เล่นในแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่น พี ซี พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ หรือว่า Xbox ได้หรือเปล่านะ หรือว่าใน Nintendo Switch อะไรเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องรอประกาศอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าที่แน่ๆคือเขา confirm มาแล้วว่าปีหน้านะครับ ได้เล่นแน่นอนนะ Warframe Mobile ใครที่แบบไม่สะดวกที่แบบจะเล่นในคอมเงี้ย ก็โหลดมือถือมาเล่นได้ แต่ว่า อย่างหนึ่งที่ลุงรู้สึกนะ เชี่ยเล่นในคอมแม่งก็ขนาดนี้แล้วเล่นในเล่นในมือถือคุณคิดว่า มันจะไหวเลยว่ามันจะหมายถึงว่า เครื่องมันจะไม่ไม่ร้อนไม่กินแบตเหรอ เออเพราะว่าเกมมันไม่ได้แบบว่าเกมแบบ จิ้มจิ้มจิ้มนะเว้ยมันต้องเล่น active ตลอดอ่ะมันยิ่งกว่า อาร์ โอ วี นะเว้ย เออคือถ้าอย่างนั้นนะก็ไปซื้อแบบ Rock Rock Ally มามาใช้ก็น่าจะ work กว่าไหมหรือไม่ก็ Steam Deck แต่ว่านั่นแหละอย่างน้อยก็ถ้าเกิดใครมีมือถือแล้วไม่ไม่สะดวกที่จะไปซื้อพวกอะไรนะพวกเกม พี ซี ที่มันเป็นแบบทำมาเป็นแบบ controller อ่ะก็ก็ใช้เป็นอย่างนี้ไปแทนได้แต่ถ้าจะให้ดีนะลุงอยากให้มันแบบว่า cross platform ได้แล้วก็ cross save ได้ด้วยจะได้แบบเอาไป login แบบบางทีขี้เกียจพกโน้ตบุ๊กพกโน้ตบุ๊กไปแบบว่าต่างจังหวัดอะไรเงี้ยจะได้ login ผ่านในมือถือทำ quest ประจำวันอะไรอย่างนี้ได้นะ ก็ไม่รู้รอประกาศอีกทีนึงตอนปีหน้าตอนมันจะมาแล้วกันนะฮะ อ่ะแล้วนี่ก็เป็นภาพที่ลุง cap มาจากใน Dev Stream ไม่ใช่ Dev Stream ใน Live Stream เมื่อคืนนี้นะที่รีเบคก้าโชว์หน้าจอบนเวทีเออบนเวทีให้ดูนะอันนี้คือเล่นผ่าน iPhone นะคือแม่งเต็มจอจัดๆอ่ะเออ ภาพก็ โอเคนะถือว่าไม่แย่แต่ว่าเวลาบังคับเล่นเนี่ยมันจะ โอ้โหแม่งยากเลย แล้วสมมติเวลาเล่นอยู่แล้วแม่งมีคนส่งข้อความมาอะไรกันเหี้ยแล้วแบบอยู่ดีมันต้องแบบพับจอลงไปอ่ะแม่งคือมันจะยังไงว่า connection มันจะหลุดหรือเปล่าเออมันต้องเผื่อไว้ด้วยว่าแบบเผื่อบางคนแบบว่าแอป background อย่างเงี้ยแล้วแบบเผื่อไปปิดอย่างเงี้ยสไลด์ปิดไปแล้วเกมมันฟุบไปอย่างเงี้ย รอดูรอดูเพราะแต่ว่าถ้าเกิดเขาประกาศไปแล้วแปลว่าเขาได้มีการทำการทดสอบแล้วว่ามันเล่นได้จริงและปัญหามันก็แก้ไปหลายจุดแล้วมันก็น่าจะโอเคแหละมั้งแต่ว่าทำใจไว้เลยว่ายังไงมาแรกๆมันต้องมีบั๊กสักอย่างแน่นอนแต่ว่าโอเคก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ดีสำหรับเกม Warframe เพราะว่ายังไงฮะสำหรับลุงที่เป็น Content Creator ก็ดีเลยเวลาคนที่แบบไม่มีคอมแล้วไม่สะดวกที่จะเล่นในคอมแล้วเขาแบบเฮ้ยมีมือถือทุกคนมีมือถือไงเออพอมีมือถือแล้วทุกแล้วส่วนใหญ่มี iOS เอ้ยมีมี iPhone ที่เล่น Warframe ได้เขาก็โหลดมาลองเล่นดูแล้วก็เฮ้ย อู้เกมอะไร Warframe อู้ภาษาอังกฤษอู้ไม่รู้เรื่องเลยทำไงดีเข้า YouTube โอ้มีช่องลุงแมวนี่อ่าเรียบร้อย โดนตกเข้าด้อมลุงแมวเลย <laughs> โอเคนะอันนี้ก็ถือเป็นประโยชน์ทางอ้อมให้กับลุงนะ อ่ะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้สามารถที่จะไป เอ่อดาวน์โหลดมาล่วงหน้าได้แล้วนะครับใน App Store นะฮะใช่ไหมลุงไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวลองลองดูเลยลองดูสดๆเลยเพราะว่าลุงก็ยังไม่ได้ไปดูเปิดดูเลยขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเข้าให้ดูเลยแล้วเปิดให้ดูในจอเลยว่ามันมีแล้วจริงๆหรือเปล่านะ Warframe Mobile มีป่ะ เฮ้ยนี่ไงมีจริงด้วยว่ะ shit no โอ้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูภาพ เย้ Warframe Mobile แม่งภาพไม่ชัดว่ะเนี่ย เนี่ย โคตรยังเฟี้ยวโคตรยังสุด นี่มีเหมือนกับในที่ลุงโชว์ในหน้าจอตรงนี้เลย แต่ขอโทษทีนะพอดีว่ามันเขาเรียกว่าไงนะ มันสะท้อนหน้าจอแต่ว่าเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าใช่เลย <coughs> มีบอกอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีอะไรก็คืออธิบายเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ผู้พัฒนา Digital Extreme โอเค เออเดี๋ยวค่อยไปโหลดแล้วกันใช้พื้นที่เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> น่าจะเยอะแน่เลยอะ เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะขนาดหนึ่งร้อยสิบแปดเมกะไบต์เหรอ เฮ้ยเอาจริงดิเนี่ยมันมันเฮ้ยมัน invert ว่ะแต่ลุงเห็นเนี่ยมันขนาดแค่หนึ่งร้อยสิบแปดเมกะไบต์แล้วเกมในคอมคือมันล่อไป กี่กิกวะ มันว่าไม่ใช่ละอาจจะเป็นแบบว่าแค่โหลดมาเป็นหน้าจอแบบเป็นแอปติดไว้ก่อนพอถึงเวลาจริงเดี๋ยวแม่งต้องโหลด patch ลุงว่าแม่ง ยังต่ำๆอ่ะต้องสิบต้องมีสิบกิกขึ้นบ้างอ่ะเฮียร้อยสิบแปดเมกนี่ไงก็ไม่พอว่ะลุงพูดเลยว่าไม่ได้ Warframe ร้อยสิบแปดเมก เล่นได้คือเอาไงอยู่แค่ในเมืองเหรอแบบไม่ต้องไปไหนอย่างเงี้ยเหรอโหไม่ได้หรอกโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ Warframe Mobile ก็รอได้เลยนะฮะ <coughs>